เพียวไก่ยูฟ่ายังเป็นตัวหลักและตัวทำคะแนนให้ต้นสังกัดอารันมาเร สู้ทีมแชมป์เก่ามาเวลัส แต่ต้านไม่ไหวพ่ายอีกเกมในศึกลูกยาง เอส วี League วอลเลย์บอลลีกอาชีพของประเทศญี่ปุ่น ศึกวอลเลย์บอล เอส วี League ลีกลูกยางอาชีพของประเทศญี่ปุ่นฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก สัปดาห์ที่ สอง นัดที่ สี่ ของฤดูกาล ผลการแข่งขันวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ตุลาคม โดยเฉพาะประเภททีมหญิง หลายสโมสรมีนักวอลเลย์บอลสาวไทยลงทำการแข่งขันมีดังนี้ คู่เอกประจำวันโอซาก้ามาเวลัส ทีมแชมป์เก่า พบอารันมาเรยามากาตะ ของ สาม นักตบไทย เกมแรกเจ้าถิ่นชนะมา สามต่อหนึ่ง เมื่อวันเสาร์ที่ สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมา โดยเพรียวอัชราพรคงยศทำผลงานดีที่สุดให้กับทีม เมื่อบุกโจมตีมากสุดถึง สี่สิบเอ็ด ครั้ง มากสุดในทีม ส่วนอันดับ สอง เป็นนักตบไทยอีกคนยูฟ่าดนพรสินโพอยู่ที่ ยี่สิบหก ครั้ง ส่วนการบล็อกของทีมไก่วิมลรัตน์ธนพันธ์ทำโดยมากสุด สาม ครั้ง อันดับ สอง เป็นเพรียวอัชนาพรคงยศ สอง ครั้ง ภาพรวมดาวตบ สาม คนของทีมชาติไทยถือเป็นตัวแบก และกำลังหลักของทีมอย่างแท้จริง มาถึงเกมที่ สอง ของการพบกันในสัปดาห์นี้ ยูฟ่าดนพรสินโพ เพรียวอัชราพรคงยศ และไก่วิมลรัตนพันธ์ ยังเป็นกำลังหลักให้ทีมเหมือนเกมแรกที่พบกัน โดยเฉพาะเพรียวถือเป็นตัวทำคะแนน แต่ครั้งนี้ทีมแชมป์เก่าวางแผนมาดีสกัดเกมบุกของอารันมาเร และเอาชนะไปได้ สาม เซตรวด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบหกต่อสิบหก เป็นชัยชนะ สอง นัดติดของแชมป์เก่า ส่วนอารันมาเรทีมเยือน สี่ นัดยังไม่ชนะ สถิติเกมนี้เพรียวอัชราพรตัวแบกของทีมบุกมากสุด สามสิบแปด ครั้งทำ สิบสี่ คะแนน และทำคะแนนจากการบล็อกได้อีก สาม คะแนน อันดับ สอง ยังเป็นยูฟ่าดนพรบุก สิบแปด ครั้งทำได้ ห้า แต้ม และบล็อกได้อีก หนึ่ง แต้ม ส่วนผลการแข่งขันคู่อื่น พี เอฟ ยู Blue Cast คาโฮกุ อิชิกาวะ ทัดดาวนึกแจ้งชนะโอกายาม่า สี่เก้า ขาด สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อสิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบห้า และ ยี่สิบต่อยี่สิบ เป็นชัยชนะ สอง เกมติดโดยไม่เสียเซต ซากะฮิซามิสึสปริง สหัทยาบำรุงสุขแก้ตัวชนะควินซี่สคาริยะ นุสราต้อมคำ สามต่อหนึ่ง เซต ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ยี่สิบห้าต่อสิบเอ็ด ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า และ ยี่สิบต่อยี่สิบ หลังจากพ่ายเกมแรก หนึ่งต่อสาม และโทเรแอโรส ชิกะแพ้วิกโตรินาฮิเมจิ ชาชุออนโมกศรี ศูนย์ต่อสาม เซต ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบเก้า ยี่สิบต่อยี่สิบ และ ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบหก เป็นความพ่ายแพ้อีกนัดของเจ้าบ้านหลังเกมแรกแพ้ หนึ่งต่อสาม